เฮ็ดดอกไม้ต่อเลยพี่น้อง ยายทิพย์ก็ตัดเรียบร้อยแล้ว ยายทิพย์ก็สิมาเฮ็ดดอกไม้ต่อ มื้อนี้สิเฮ็ดสีส้มกับสีขาวพี่น้อง สีส้มกับสีขาวก่อน มัน ยายทิพย์ก็เสียบปลั๊กแล้วเรียบร้อยแล้ว คันบ่ฟ้าวติดก็แห้งไวๆ พี่น้องเอ้ย หยอดกาวแล้วเราต้องฟ้าวติด กาวแห้งนี่ก็ติดบ่อยู่ ต่ำมันเลยบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ ยายทิพย์ก็หาแนวฮองแล้วพี่น้อง มันต่ำโพด ว่าหั่นมันบ่เห็น ติดไปมันแห้งแล้วเราก็จั่งมาเฮ็ดต่ออีกพี่น้อง คันมันบ่แห้งมันก็สิหลุด มันแห้งไวอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดพี่น้องเอ้ย บ่ายมากอะ เดี๋ยวบดเดี๋ยวแดดคือฝนสิตก เราตัดไปแล้วเราก็จับแปะจับแปะโลดเนาะพี่น้อง เราบ่ต้องมานั่งอันนั่น คันเราเฮ็ดจั่งซี้ ส่วนเราสิมาดึงให้มันตกบานอยู่นี่ เราต้องดึงช่วงที่ว่าเราตัดก้นมัน ถ้ามันสิช้าเวลาเฮ็ด มันสิบ่ทันกาว บ่แม่นหยังพี่น้อง คันกาวมันก้ามแล้วมันก็ติดบ่อยู่ คันแห้งก็ติดบ่ได้เลย สิประมาณนี้พี่น้อง แม่นบ่ตรงเราก็จับให้มันตรง จับดอกให้มันตรงพี่น้อง มันสิบ่งาม สีส้มแล้วแล้วต่อด้วยสีขาวเลยพี่น้อง สีส้มติดดอกไว้แล้วอันนี้มาติดดอกสีขาว มาติดไฟเลยพี่น้อง แห้งแล้วที่นี่ ติดไฟเลย คือหลอดไฟ ติดไฟมันแห้ง เราจั่งมาพันเนาะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ยายทิพย์ให้ด้วยจ้า บ๊ายบาย